มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูมีนจะมาพาเด็กๆ ไปท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษหน้าที่ 9 กันนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปท่องคำศัพท์กันเลยค่ะ N E W new ใหม่ สระไอไม้ม้วน หอ มอ ไอ ไหม ไม้เอก ใหม่ อีกครั้งนะคะเด็กๆ N E W new ใหม่ สระไอไม้ม้วน หอ มอ ไอ ไหม ไม้เอก ใหม่ N U T nut ถั่ว ถอ ไม้หันอากาศ วอ ถัว ไม้เอก ถั่ว อีกครั้งนะคะเด็กๆ N U T nut ถั่ว ถอ ไม้หันอากาศ วอ ถัว ไม้เอก ถั่ว O L D O เก่าหรือแก่ A กอาเกาไม้เอก เก่า แอ กอแอแกไม้เอก แก่ เก่าหรือแก่ อีกครั้งนะคะเด็กๆ O L D O เก่าหรือแก่ A กอาเกาไม้เอกเก่า แอ กอแอแก ไม้เอกแก่ เก่าหรือแก่ ต่อไปนะคะ O X ออก วัวตัวผู้ วอ ไม้หันอากาศ วอ วัว ตอ ไม้หันอากาศ วอ ตัว ผอ อู ผูไม้โท ผู้ วัวตัวผู้ อีกครั้งนะคะ O X ออก วัวตัวผู้ วอ ไม้หันอากาศ วอ วัว ตอ ไม้หันอากาศ วอ ตัว ผอ อู ผูไม้โท ผู้ วัวตัวผู้ ต่อไปนะคะ O N on บน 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 O N on บน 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 ต่อไปค่ะ O W L owl นกฮูก นกนก ฮอูกฮูก นกฮูก อีกครั้งค่ะ O W L owl นกฮูก นกนก ฮอูกฮูก นกฮูก ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายนะคะเด็กๆ P A N pan กระทะ กรอะกระ ทอะทะ กระทะ อีกครั้งค่ะ P A N pan กระทะ กรอะกระ ทอะทะ กระทะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกฝนแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูมีนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ